สวัสดีครับสวัสดียามเย็นหลังเลิกงานนะครับทุกๆท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับยอดคนล่าเกล็ดพาเพื่อนๆมาหายิงปลา หลังเลิกงานเอาไปทำกับข้าวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีออเดอร์นะครับสั่งปลามานิลมาตัวหนึ่งนะครับ ขอตัวเดียวพอนะครับ ไม่เอามาก ไม่กลัวสั่งมาก็จัดไปครับ ลุ้นไปด้วยกันเลย ยิงไปหลายตัวแล้วนะสายนี้น่าจะไม่ค่อยมีปลาแล้ว มีลุ้นมีลุ้นเพื่อนๆโอ้ไปแล้ว จัดไปครับจัดไปครับตัวใหญ่ ใหญ่อีกแล้ว โอเคเลยนะครับน็อกเลยนัดเดียวโอ้โห หวานเจี๊ยบครับเพื่อนๆ โอ้ นี่นะครับจุดน็อก จุดน็อกนะครับเพื่อนๆใสสวยเลยนะครับใสย่างใสย่าง หลังเลิกงานนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ โอเคเลย มาปุ๊บก็เห็นนะครับเห็นเห็นเงาเงาเงานะเป็นเงาเงาครับ นี่ครับใสสวยมาก โอเคนะครับ ถือว่าเราแถมไหม เราแถมดีกว่า นะครับ สั่งตัวเดียวเราเอาไปสองเลยเผื่อเผื่อไว้นะครับ ไหนๆก็ยังมีเวลาอยู่นะครับสักแป๊บหนึ่ง เผื่อได้เป็นคู่นะครับ เผื่อได้เป็นคู่ น่าจะมี ไปต่อครับไปต่อ น่าจะได้สองครับเพื่อนๆน่าจะได้สองอย่าไปนะอย่าไปนะ น่าจะได้สองครับ ครับน่าจะได้สอง โดนไหม โดนครับโดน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 โอ้ โอเคเลยครับเพื่อนๆ กลับบ้านได้เลยสองตัวแล้ว พอแล้วพอแล้ว โอ้ดึงใหญ่ดึงใหญ่ มา เข้าเต็มไหม โอ เคเลยเข้าเต็มครับเพื่อนๆ โอ้ตัวใหญ่อีกแล้วครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ บ้านได้เลย สองตัว อย่างเร็วเลยครับเพื่อนๆ โอ้ อะไรนี่ ได้มาง่ายๆจังวันนี้ โอ้สนุกเลยครับเพื่อนๆ ไม่ถึงห้านาทีจัดไปสองแต้มแล้วนะครับ ไซส์สวยด้วยนะครับ น็อกทุกตัวเลย ป๊อกเดียวป๊อกเดียวอยู่เลยนะครับ นี่ทำไมมันสั่งง่ายจัง สั่งง่ายครับสั่งง่าย เอาไหนๆก็ไหนๆละ ยังมีเวลาอีกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมีตัวที่สามนะ โอ้อะไรนี่ เร็วอย่างเร็วเลยวันนี้ มึนเลยผม <laughs> เออ เห็นแต่เงานะครับเห็นแต่เงา ไม่ถึงห้านาทีจัดไปสองแต้มนะครับ ไซโบ้ด้วยนะครับไซใหญ่ จัมโบ้นะครับจัมโบ้ มีอีกไหม ลองดูนะครับ ผมว่าน่าจะมีอีก หมายเดิมนะครับหมายนี้สามวันแล้วเล่นอยู่ ได้ไปหลายตัวแล้ว นิลตะเพียนนะครับ เมื่อวานตรงนี้นะได้ไซโบ้ไปนะครับกิโลครึ่ง ไปครับกลับดีกว่า เอาตามนั้นนะครับ เดี๋ยวขากลับเผื่อเจอ เขาขอมาตัวหนึ่งเราจัดไปสองนะครับ เพื่อไม่ให้ เป็นการ เอ่อเขาเรียก เสียเครดิตนะครับเครดิตพลาด เราต้องจัดเต็มนะครับ <laughs> ไปครับ อืม อ๋อนู่นนึกว่าปลาหายตกใจหมด เดี๋ยวขอลองดูนี้แป๊บนึง ไปครับ เก็บไว้เล่นวันหลังมั่งนะครับ เดี๋ยวไม่มีปลาให้ยิง นี่นะครับเพื่อนๆเบิ่มอีกแล้วนะครับ ไปเอารถมาดีกว่านะครับขนไม่หมด ขนไม่หมดสองตัวตัวเบิ่ม ไปครับ ไปขนปลากัน อ๋อ ไหนอะ นี่ นี่นะครับ เน้นของแท้ต้องดำๆ อุ้ย ยังไม่ตายครับตัวนี้ โอเคครับ ไบโบ โอเคนะครับเพื่อนๆ กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาปลามาชั่งน้ำหนักให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ออกไปแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆตัวแรก เอ่อเจ็ดขีดครึ่งนะครับเจ็ดขีดครึ่งนี่นะครับ ตัวที่สองนะครับ พรึบ โอ้เก้าขีดครึ่งนะครับเพื่อนๆเกือบกิโล นะครับ สองตัวรวม กิโลเจ็ดขีดนะครับผม โอเคนะครับหวานเจี๊ยบนะครับหลังเลิกงานนะครับ ก็ไปแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีนะครับก็ได้มาแล้วสองตัว นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขูดเก็บเก็บไปทำอาหารต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ยอดคนล่าเกล็ดสวัสดีครับ